อนไม่สบายอยู่ก็เลยไฟดับเลย มาตอนไฟสว่างพอดี <laughs> นะคะทุกคน เออนะนี่คึกคักนะคะ จัดมาเลยถ้าต้องการของสดนะก็มีไก่นะ มีไก่ก็จะเอาไก่เป็นตัวไปทำเอง หรือว่าจะชอบทำเองหรือว่า สำเร็จก็มีนะคะ แต่ละร้านนะคะ อันนี้จะเป็นขนมเส้นไหว้สามแพ็คห้าสิบบาทนะคะทุกคนเนี่ย สามแพ็คห้าสิบบาทนะคะ มีผลไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีแอปเปิลมีสาลีมีส้มนะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่นี้เท่าไหร่คะแม่ค้าจ๋า แม่ค้า
ชุดละร้อยจ้า
ชุดละร้อยใช่ไหมลูกโอ้โหนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดไหว้นะคะ มีสับปะรดครบเลยนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยสวัสดีเจ็ดสิบหกท่านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณห้า love ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินชมว่าประเพณีเอ่อไหว้แซนโดนตานะคะเขาก็จะมีขนมนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวกระยาสารทนั่นแหละ ข้าวกระยาสารท เอ แอดมินก็เคยนะคะ เพราะว่าในงานทุกอย่างคือคน เวลา เขาบอกว่าข้าวกระยาสารท หรือว่าข้าวตอกอ่ะ ที่เขากวนข้าวตอกน่ะ มันเป็นประเพณีโบราณนะคะ ถ้าคนที่ล่วงลับไปแล้ว เวลา จะเอาศพหรือว่าอะไรออกไปนะคะ เขาก็จะโรยด้วยข้าวตอกนะทุกคน เขาก็จะโรยด้วยข้าวตอกนะคะ อันนี้ มันเลยต้องใช้เวลาโรยไปฐานทางบอกทางนะคะ ก็เป็นขนมบอกทางนั่นเอง ขนมบอกทางในงานแซนโดนตาก็จะมีข้าวกระยาสารทหรือว่าข้าวตอกคือขนมเขาเรียกเป็นขนมผีนะทุกคน ขนมไหว้ผีเขาบอกว่านะ ไหว้ผีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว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 ให้ให้เราเห็นข้าวตอกแล้วเราจะบอกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นมีหมูนะคะ เจ๊สวัสดีค่ะ อ่ามีตัวนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กเลือกได้เลยตามไซส์มีหมูท่านไม่เอาเป็นหัวท่านก็เอาเป็นชิ้นได้นะทุกคนเอาเป็นชิ้นได้ ตัวละร้อยยี่สิบอันนี้ไก่หรือเป็ด เป็ดอกไก่อบนะคะ ตัวละร้อยยี่สิบเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าท่านด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์ในเทศกาลวันแซนโดนตานะคะ งานไหว้ บรรพบุรุษเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เขาถึงบอกว่าขนมข้าวตอกที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลา คือขนมเขาจะเป็นขนมบอกทางนะคะก็จะเป็นหวานข้าวตอกในงาน ศพหรือว่าอะไรต่างๆ เวลาเอาศพของพ่อ ใครออกไปนะคะ ก็จะโรยด้วยข้าวตอก อันนี้ก็จะทำข้าวตอกขออนุญาตนะครับผม
ครับผมได้เลยครับ
ครับนี่ก็ก็จะทำเป็นข้าวตอกข้าวพองหรือว่าข้าวพองนะคะโรยตามถนนทางไป เขาก็เลยจับเพณีที่มาทำขนมที่จะขาดไม่ได้ในงานแซนโดนตาก็คือขนมนี้นะคะ คือข้าวกระยาสารทนั่นเองนะคะ ข้าวกระยาสารทคือข้าวที่เอามากวนกันในหมู่มวลข้าวมีมีมีมะพร้าวนะคะ มีงา มีถั่วนะคะ เอากวนผสมกันนะคะ ก็จะเป็นข้าวพยาศาสตร์นะ เนี่ย ของวริยาอันนี้ก็จะของโหเนี่ย ขนมเป็นธัญพืชเลยนะทุกคน แพ็คละยี่สิบบาทนะคะนี่อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นนางเล็ดนะคะ ขนมนางเล็ด ตามคนแก่โบราณท่านจะบอกว่าสมัยแต่ก่อนนะ คนโบราณเขา เขามีเก็บอาหารไว้กินนานๆเขาไม่มีตู้เย็นเขาจะใช้ระบบตากแห้งอย่างเดียวเขาก็คือจะทำข้าวนะคะ จะทำข้าวปั้นและเป็นก้อน ข้าวปั้นเป็นก้อน เพื่อเอาไปตากให้มันแห้งนะทุกคนตากให้มันแห้งแล้วเอามากวนแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารอันโอชะของคนโบราณเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือข้าวกระยาสารทนั่นเอง เขาจะบอกว่าเป็นประเพณี ข้าวปั้นหรือข้าวก้อนนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ที่เราจะเคยเห็น ถ้าเด็กถ้าเด็กรุ่นเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะทุกคนโอ้อันนี้เขาขายถูกมากเลยนะคะแพ็คละยี่สิบเป็นธัญพืชนะคะทุกคน เออเดี๋ยวเราจะมาเอาฝั่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือนะคะ ขนมสำคัญนะคะที่จะไหว้นะคะ สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบหกท่านด้วยนะคะ สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบหกท่านด้วย เราก็ พูดเรื่องข้าวนะคะ ที่เป็น ที่สำคัญนะคะ บางเจ้าโบราณเขาก็จะโรยด้วยน้ำตาลนะคะ ปัจจุบันก็จะมีการใส่งาเพื่อเสริมให้คุณค่าทางอาหาร มีงา มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีถั่วดำใส่ลงไปนะทุกคน อันนี้ก็คือขนมในประเพณีแสนบนโดนตาโบราณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเก็บไฮไลท์ให้ชมนะทุกคนเนาะ เก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมกันนะคะ ในเทศกาลงานแซนโดนตาของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ ช่วงนี้ คึกคักนะคะ ทุกคนคึกคัก เขาบอกว่า ถ้าลูกๆไปนานๆไม่ได้ทำบุญหาพ่อแม่นะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็